มาดูความกล้าหาญคืออะไรวันนี้เราจึงมาดูด้วยกันว่า เราพบอีกตอนหนึ่งว่า ความกล้าหาญไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนที่ดูเหมือนแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ เป็นเหมือนพระราชาหรือเป็นเหมือนเจ้าของกิจการธุรกิจ แต่ความกล้าหาญสามารถจะบ่มเพาะสามารถเกิดการตัดสินใจจากใครก็ได้ตัวอย่างเช่นนางผดุงครรภ์ชาวฮีบรูนะครับได้บอกในอพยพบทที่หนึ่งข้อสิบห้า สิบเจ็ดบอกว่า ฝ่ายกษัตริย์อียิปต์ทรงรับสั่งนางผดุงครรภ์ชาวฮีบรูคนหนึ่งชื่อชิฟรา อีกคนหนึ่งชื่อปูอาว่า เมื่อเจ้าไปทำคลอดให้แก่หญิงชาวฮีบรูเห็นเด็กคลอดถ้าเป็นชายให้ฆ่าเสียถ้าเป็นเด็กหญิงให้ไว้ชีวิต แต่นางผดุงครรภ์ยำเกรงพระเจ้าจึงไม่ได้ทำตามบัญชาของกษัตริย์อียิปต์และปล่อยให้บุตรชายรอดชีวิต เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่มีความน่ากลัวมากพี่น้องลองคิดดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ในเมืองไทยแล้วก็บอกว่าทุกคนที่ คลอดมาเป็นเด็กชายให้ฆ่าเสีย เป็นอะไรที่มีความสยองขวัญมากๆผมเจอคลิปของอะไรที่หลากหลายแบบที่เป็นความทารุณโหดร้ายบางครั้งเป็นคลิปที่ถูกเด็กปล่อยไว้กลางถนนนะครับหรือเด็กที่ต้องนอนไว้แล้วก็ถูกรอนกที่จะมากิน ก็ไม่มีคลิปอะไรที่โหดเท่ากับเหตุการณ์สมัยนี้ว่าเด็กทุกคนที่คลอดออกมาในโรงพยาบาลมหาราชในโรงพยาบาลแม่และเด็กแล้วก็เชียงใหม่รามถ้าเป็นชายให้ฆ่าเสีย เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น มาถึงครอบครัวหนึ่งเช่นเดียวกันเป็นนางผดุงครรภ์เป็นนางคนรับใช้อาจจะเป็นคนต่างด้าวก็ได้ แต่ยังกล้าขัดขืนคำสั่งของกษัตริย์ในประเทศนั้นซึ่งเป็นฟาโรห์ ในการไว้ชีวิตเด็กชายเอาไว้ เป็นนะครับนี่คือสิ่งที่ความกล้านั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะการเปรียบเทียบเราเห็นในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่านางผดุงกันนางผดุงครรภ์ยำเกรงใครนะครับ ยำเกรงพระเจ้า จึงไม่ได้เชื่อตามบัญชาของกษัตริย์ นี่คือความนี่คือสิ่งที่ซ่อนเบื้องหลังความกล้าหาญเพราะว่านางผดุงครรภ์นั้นไม่ได้เห็นเฉพาะกษัตริย์แต่เห็นพระเจ้าอยู่เหนือกษัตริย์ ความกล้าจึงจะต้องมาอิงกับพลังที่ใหญ่กว่าใช่ไหมครับ ดังนั้นน้องทั้งสามคนนี้จึงกล้าเพราะว่าไม่ได้เพียงที่รู้สึกว่าจะไม่มีตังกินข้าวแต่ฉันขอออกดีกว่าถ้าจะต้องมาลัดเวลากันขนาดนี้ เพราะว่าถ้าฉันทำไปพระเจ้าก็จะอวยพระพรอย่างนี้เป็นต้น นี่คือกระบวนการความคิด เบ็ดเสร็จของความกล้าหาญดังนั้นเราจึงสามารถกล้าได้เพราะว่าเรามีพระเจ้า back up อยู่เห็นไหมครับ เหมือนพี่น้องจะไปมีเรื่องสมัยวัยรุ่นมีเรื่องมีราวกับใครพี่น้องก็สามารถไปท้าคนได้ว่าแน่จริงตัวต่อตัวกับพี่ชายเราไหมนะครับพี่น้องสามารถจะไปท้าได้เพราะว่าเรามีพี่ชายที่เก่งกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น สังเกตว่านางผดุงครรภ์นั้นมองเห็นคนอยู่สองคนคนหนึ่งก็คือฟาโรห์อีกคนหนึ่งก็คือพระเจ้า นางผดุงครรภ์เลือกยำเกรงพระเจ้าดีกว่าก็เลยกล้าหาญต่อหน้าฟาโรห์ดังนั้นถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเราก็คงกลัวคนไปหมดกลัวจะไม่มีตังค์กลัวกลัวโกงนะครับกลัวจะถูกเอาเปรียบกลัวจะถูกเปรียบเทียบกลัวจะถูกทำร้ายแต่เมื่อเรามีพระเจ้าพระเจ้าสามารถจะจัดการสิ่งต่างให้แก่เราเองไหมครับเพราะเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเราก็เป็นประชากรของพระองค์พระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ถ้าท่านเป็นประชากรของพระเจ้าท่านสัตย์ซื่อท่านถวายทรัพย์ท่านมาคริสตจักรท่านรับใช้พระอย่างเต็มที่ท่านไม่ได้เห็นแก่ตัวเราก็สามารถจะเพิ่มความกล้ามากขึ้นเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองดังนั้นความกล้าหาญจึงไม่ต้องทำให้ความกลัวหายไปแต่ความกล้าคือการทำสิ่งที่ถูกต้องขณะที่มีความกลัวต่างหากนั่นเองนะครับ อริสโตเติลได้พูดบอกว่าความกล้าหาญคือคุณสมบัติแรกของมนุษย์ที่ควรจะมีเพราะมันเป็นคุณสมบัติที่จะรับรองคุณในคุณสมบัติอื่นๆที่เหลืออยู่ เป็นว่าบางทีเราสงสัยว่าทำไมเรามีความทุกข์ในชีวิตจริงๆทั้งๆที่เรามีศักยภาพ ความกล้าเป็นตัวเปิดศักยภาพด้านอื่นๆเห็นไหมครับ ถ้าท่านมีสติปัญญาแต่ไม่กล้านำเสนอไม่กล้าพูดความกล้านั้นก็เป็นสิ่งที่สติปัญญาที่มีนั้นก็ไม่สามารถถูกเอามาใช้ได้นั่นเอง นะครับดังนั้นความกล้าหาญจึงเป็นเหมือนพระเอก เบอร์หนึ่งของคุณสมบัติอื่นๆที่เหลือในชีวิตของเรา ดังนั้นเราต้องเริ่มด้วยความกล้าความกล้าเป็นเครื่องมือที่ทำให้อิสราเอลกว่า หกเจ็ด แสนคนนั้น เพียงแค่สองคนได้เข้าในคานาอันเนื่องด้วยความกล้าหาญก็คือโยชูวากับคาเล็บนั่นเองนะครับ ดังนั้นเรามาดูด้วยกันว่าแล้วเราจะเดินชีวิตอย่างกล้าหาญได้อย่างไร คำถามคือเราจะเดินชีวิตแบบไหน ที่เรียกว่ากล้าหาญเป็นยังตามมาอยู่ไหมครับประการที่หนึ่งก็คือความกล้าประการที่หนึ่งก็คือยอมรับผิดของตนเอง เป็นดังพูดด้วยกันสิครับยอมรับผิดของตนเอง ความกล้าหาญคือการไม่ยอมให้การกระทำถูกครอบงำโดยความหวาดกลัวของเรา นะครับ ความหวาดกลัวหนึ่งที่คนในสังคมมีก็คือการยอมรับผิดต่อเพื่อนต่อหุ้นส่วนต่อสามีต่อภรรยาต่อลูกหรือต่อทีมงาน แท้จริงแล้วความกล้าจะเริ่มต้นเป็นเหมือนเครื่องมือในการมาเชื่อพระเจ้าด้วยซ้ำไปการเชื่อพระเจ้าเริ่มต้นที่ความกล้าในการยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเห็นไหมครับ เราจะไม่ใช่คำว่าเราบกพร่อง เราจะไม่ใช่คำว่าเราพลาดไป เราจะไม่ใช่คำว่าเพราะว่าเราถูกเลี้ยงมาอย่างนี้ เราจะไม่ใช่คำว่าเพราะว่าเราไม่ได้เหมือนคนนู้นเพราะว่าเราไม่ได้เรียนสูงเพราะว่าเรา ไม่ได้ออกกำลังกาย นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเป็นถุงเป็นถัง นะครับแต่ความกล้าคือบอกว่าเพราะเราบาปเพราะเรา พลาดจากทางพระเจ้ามาชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้ เราสมควรแล้ว นะความกล้าคือการยืดอกขึ้นแล้วก็บอกว่าเพราะความผิดเป็นของผมเอง ความกล้าคือการพูดต่อหน้าภรรยาหรือสามีหรือลูกว่าเพราะความผิดเป็นของผมเองเป็นของพ่อเองเป็นของผมเองที่ทำให้บริษัทเจ๊งเป็นของผมเองที่จัดเวลาไม่ดีทำให้ส่งงานไม่ทัน ความกล้านั้นเป็นการชี้มือมาที่ตัวเองเห็นไหมครับเป็นต้องลองชี้นิ้วที่ตัวเองสิครับ ฉันชอบดูภูเขา <laughs> นะครับ เพราะนั้นความกล้านั้นความกลัวคือการชี้นิ้วไปที่คนอื่นความกล้าคือการชี้นิ้วมาที่ตัวเองเห็นไหมครับ ความกลัวคือบอกว่าเพราะเศรษฐกิจอย่างนี้เพราะเราเรียนอย่างงู้นอย่างนี้แต่ความกล้าคือเพราะฉันเองทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ และเราจะขอพระเจ้ามาช่วย ความกล้าจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาที่เหลือทั้งหมดใช่ไหมครับความกล้าจึงไม่ใช่การตำหนิดินฟ้าอากาศ แต่ความกล้าเป็นการตำหนิตนเองว่าเรานั้นผิดพลาดและเรานั้นเป็นคนบาปนั่นเองนะครับ เขาบอกคนที่ชอบแก้ตัวนะครับก็จะไม่มีวันที่พัฒนาชีวิตตนเอง หลายคนนั้นแก้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าฉันไม่ทำอย่างนั้นเพราะแบบนี้ นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มารซาตานนั้นได้ใส่เข้าไปในโปรเซสของเรา นะครับทำให้เราพลาดไปนั่นเอง นะครับ ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อแปดบอกถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในตัวเราเลย นะครับไม่น่าเชื่อว่าความกล้าในการยอมรับผิดทำให้เรารับความรอดพี่น้อง ถ้าเราไม่กล้าที่ยอมรับว่าเราบาปเราก็ไม่รอดใช่ไหมฮะความกล้าจึงเป็นเครื่องมือในการรับความรอดที่เราสารภาพต่อพระองค์นั่นเอง นะครับวันแรกที่เราสามารถพ้นบาปพ้นกรรมได้รับการช่วยเหลือนะครับก็คือความกล้าในการยอมรับว่าเราบาปคนที่รู้ว่าตัวเองป่วยและยอมไปหาหมอยอมรับว่าตัวเองป่วย ยอมรับว่าตัวเองผิด ก็มีโอกาสรับการรักษานั่นเอง นะครับ ในในทางตรงข้ามถ้าเรารู้สึกเรารู้สึกว่าเราไม่ผิด เราไม่เป็นไรเรายังโอเคอยู่ เรายังปกติเรายังเจ๋งอยู่ เรายังไม่ต้องการพึ่งพาใคร นะครับสิ่งนี้ก็ยังไม่เรียกว่าความกล้าหาญนั่นเองนะครับ ความกล้าเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตฝ่ายวิญญาณรูปแบบหนึ่ง นะคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณก็จะเป็นคนที่กล้าหาญในการยอมรับความผิดของตนเอง มีเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆกับพี่ชายได้ไปที่ร้านขายแก้ว แล้วก็เด็กทั้งสองคนก็เล่นกันแล้วก็ทำให้แก้วตกลงมาแตกพี่ชายนั้นก็หวาดกลัววิ่งออกไปจากร้านทันที ในขณะที่ผู้หญิงตัวเล็กๆน้องสาวนั้นก็ได้อยู่นิ่งๆแล้วก็เก็บแก้วที่แตกแล้วก็เดินไปหาเจ้าของร้านว่าแล้วก็พร้อมกับควักเงินห้าดอลลาร์ มาบอกว่า เงินแค่นี้เพียงพอสำหรับแก้วใบนั้นไหมคะ เจ้าของร้านก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าหนูไปเถอะไม่เป็นไรหรอก นี่คือตัวอย่างที่แสดงความกล้าหาญในการยอมรับความผิดแตกต่างจากพี่ชายที่วิ่งหนีปัญหาไปความกล้าคือการยอมรับ ผลยอมรับปัญหาที่เราเผชิญอยู่แล้วก็มุ่งมั่นในการต่อสู้แล้วก็ไม่หนีไปไหน เพราะฉะนั้นเราจะต่อสู้กับปัญหาที่เราเจอต่อไปไหมครับ ความกล้าหาญของเด็กหญิงคนนี้ก็น่าทึ่งจริงๆนะครับบางทีนั้นเราก็อาจจะเผลอไผลในการโยนความผิดให้ผู้อื่นนะครับสามีโยนความผิดให้ภรรยานะครับครอบครัวเราไม่อบอุ่นก็เพราะคุณนี่แหละ นะครับภรรยาก็โยนให้ต่ออีกทีนึงฉันยังน้อยไปเธอได้ปัญหาใหญ่นะครับแล้วสามีบอกก็บอกอยู่แล้วไงว่าจะเพิ่งมีลูก <laughs> ก็ไปกันใหญ่เลยก็แม่แหละเป็นคนบอกลุ้นให้เรามีลูกโอ้โหนะก็เลยนี่คือสิ่งที่ถ้าครอบครัวสามีหรือภรรยาหรือใครก็ตามขาดความกล้าหาญปัญหาก็จะบานปลายไปเรื่อยๆนะครับเหล่านั้นจะเป็นต้องบอกว่าเพราะที่ครอบครัวไม่อบอุ่นเพราะบริษัทมีปัญหาส่วนหนึ่งก็เพราะเราเป็นเหตุและเราจะแก้ไขยังไงดีไหมครับเราจึงไม่โทษใครสักคนเดียวนั่นเองนะครับสุภาษิตบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบสามบอกบุคคลบุคคลที่ซ่อนการละเมิดของตนจะไม่เจริญขึ้นนะครับการยอมรับผิดจึงเป็นขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เราพัฒนาขึ้นทำให้เรารวยขึ้นทำให้เราฉลาดขึ้นนะครับสิ่งนี้คือการเปลี่ยนแปลง